ชาวราศีพฤษภ คนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานแล้ว ไพ่ใบแรกคุณได้ Four of Cups Five of Pentacles Page of Wands แล้วก็จบที่ไพ่ King of Cups สี่ใบนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยแม่หมอต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีพฤษภ คนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานแล้ว เพราะอะไรนะคะ แม่หมอมองเห็นนะคะว่าความสงบสุขในด้านความรักของคนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานแล้วเนี่ยจะเข้ามาในเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภตั้งแต่ครึ่งปักหลังนี้มีนาคมนี้เป็นต้นไปอย่างแน่นอน เพราะว่าไพ่เนี่ยที่ผ่านมานะคะ หากคุณมีความขัดแย้งกันเนาะ Four of Cups มันไม่ได้ดังใจอ่ะ อาจจะมีปากเสียงกัน Five of Pentacles นะคะ ทะเลาะกันนะคะ บางคนถ้าไม่ถึงขั้นทะเลาะก็มีความน้อยอกน้อยใจ ขี้น้อยใจเนาะ ชาวราศีพฤษภ อาจจะน้อยใจ แฟนพูดอะไรคุณก็อาจจะงอน หรือว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีเหตุผลเข้ามาในดวงชะตาของความรัก มีมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งงอนกัน หรือบางคนถึงกับขั้นแบบมีมือที่สามหรืออะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราวกันมา แต่จากนี้ไปนะคะ ดวงชะตาจะพลิกฟื้น คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของความรัก Page of Wands นะคะ กับ King of Cups นะคะ ชาว ชาวราศีพฤษภคนที่มีคู่มีแฟนแล้ว ความมั่นคง ความสงบสุขจะเข้ามาในเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภคนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานแล้วอย่างแน่นอน คอนเฟิร์ม มั่นใจมากนะคะ เพราะแม่หมอเห็นแล้วเนี่ย อะไรที่มันไม่ดีเนี่ย มันจะผ่านพ้นไป ตั้งแต่มีนาคมนี้ความรักจะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น จะมีความเข้าอกเข้าใจ คุณเป็น King of Cups ขึ้นมาเลย ธรรมดาเนี่ย ชาวราศีพฤษภคุณเป็นชาวธาตุดิน ความมี reasonable ในชีวิตเนี่ย มันจะมีสูงกว่า emotional นะคะ ความมี reasonable ก็คือความมีเหตุมีผล คุณจะตั้งบรรทัดฐานเอาไว้พูดจากันด้วยเหตุด้วยผล มองถึงเรื่อง logic มากกว่าในเรื่องของ sentimental นะคะ มองทุกอย่างเนี่ยเป็นแบบแบบ reason ต้องมีเหตุมีผล พูดคุยอะไรกันคุณต้องคุยด้วยเหตุด้วยผลมากกว่า ที่จะใช้ความรู้สึกคุณจะไม่ใช่ชาวธาตุน้ำ แต่ในเดือนนี้นะคะ คุณและแฟนของคุณเนี่ยจะมีความ sentimental เข้ามาสูง คือเป็น King of Cup มีความเข้าอกเข้าใจกันสูง โอ้ยแม่หมอขอแสดงความยินดีด้วย อะไรที่ไม่ดีนะคะ ขอให้ลืมๆมันไปนะคะ ชาวราศีพฤษภ เราแต่งงานมีคู่มีแฟนแล้ว อะไรที่มันผ่านพ้นไปแล้ว ทะเลาะกันไม่ว่าจะแฟนคุณผิดหรือคุณผิด เราคิดว่าเราจับมือหันหน้าเข้ามาคุยกันดีๆ แม่หมอเชื่อว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะปรับเปลี่ยนเป็นทางที่ดีขึ้นแน่นอน ขอให้โชคดีค่ะ ชาวราศีพฤษภ คนที่ยังเป็นโสดอยู่ หรือคนที่มีคนคุยแต่ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกัน ไพ่ใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่เดส Seven of Pentacles Nine of Pentacles แล้วก็จบที่ไพ่ Knight of Pentacles นะคะ ไพ่ดีนะคะ ชาวราศีพฤษภคุณเห็นเดทคุณไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้คือเจ้าชะตาคือตัวคุณ แล้วก็ไพ่รายล้อมเนี่ยเป็นไพ่เหรียญทั้งหมดเลยทั้งสามใบ มันแปลว่ายังไงนะคะ จากไพ่เนี่ยแม่หมอต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีพฤษภนะคะ ทั้งคนโสดและคนที่มีคนคุยแต่ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันนะคะ แม่หมอมองว่าเรื่องที่มันไม่ดีในเรื่องของความรักของชาวราศีพฤษภในช่วงที่ผ่านมา ไอ้คำว่าช่วงที่ผ่านมาแล้วแต่คุณจะคิดเลยเพราะคุณได้เดสนะคะ ตัวเจ้าชะตา มันอาจจะจบความรู้สึกกับใครบางคนไปในช่วงที่ผ่านมา มีการเลิกราหย่าร้างกับแฟนคนเก่าอ่ะไม่ต้องหย่าร้างนะคะ คือมีการเลิกกับแฟนคนเก่าไปไม่ว่าจะนานแค่ไหนนับไปครึ่งปีหรือปีหนึ่งไปเลยนะคะ คือถ้าคุณมีลักษณะเหมือนเดทนะคะ คือความสัมพันธ์นี่มันจบมันตายมันแบบมันจบกันไปแล้วอะเรามอง looking forward แล้วเราไม่ look backward เรามองไปข้างหน้าแล้วนะคะ จากนี้ไปนะคะ คุณจะได้เจอคนที่สามารถเป็น คู่กับคุณคือเข้ากันได้ดีเหมือน compatible กับคุณได้ดีนะคะ เพราะอะไรนะคะ ชาวราศีพฤษภคุณเป็นชาวธาตุดินเนาะ ชาวราศีพฤษภเป็นชาวธาตุดิน ถ้าพูดถึงไพ่ยิปซีเนี่ย ชาวธาตุดินเนี่ยจะหมายถึงเหรียญ หมายถึงคุณจะมองความมั่นคงในชีวิตเป็นหลักนะคะ และคนที่จะเข้ามาในเกณฑ์ดวงชะตาตั้งแต่ครึ่งปักหลังของมีนาคมนี้ คือเป็นต้นไป คุณก็จะ มีคนที่เข้ามาเนี่ยสามารถ เข้ากันกับคุณได้ตรงที่ว่าจะเป็นคนใช้เหตุใช้ผลในการใช้ชีวิตนะคะ เพราะว่าไพ่เหรียญขึ้นตั้งสามใบเลยนะคะ คือเขาจะเป็นคนที่มีลักษณะใกล้เคียงกับคุณ อาจจะเป็นชาวธาตุดินเหมือนกันก็ได้ ชาวธาตุดินมีชาวราศีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีชาวราศีมังกร ชาวราศีพฤษภ แล้วก็ชาวราศีกัน อาจจะเป็นคนลักษณะแบบนี้ หรือเป็นคนขยันทำงาน Seven of Pentacles นะคะ เป็นคนเฉกเช่นเดียวกับคุณ คือมองเรื่องหน้าที่การงานและความมั่นคงในชีวิตเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่มองเรื่องความรักนะ แต่แต่แต่พื้นดวงชะตาเนี่ยจะมองความมั่นคงในชีวิตเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเวลาเขาคุยกับคุณเนี่ยจะมีความเข้า compatible กันได้สูง คือเหมือนเข้าอกเข้าใจกันได้สูงอ่ะ เป็นคน type เดียวกับคุณ ถึงแม้จะไม่ใช่ชาวราศีมังกรพฤษภกันก็ตามแต่ แต่ก็จะมีความลักษณะใกล้เคียงกับคุณ คุยกันแล้วมัน get อ่ะนะคะ เรื่องที่สองนะคะ อาจจะมีความแตกต่างกับคุณเป็นเดทนะคะ คือมีความเอ่อมีความแตกต่างกับคุณหมายถึงว่าอาจจะอายุต่างกัน เชื้อชาติต่างกัน สีผิวต่างกัน หรืออะไรก็ได้ที่มีอายุทิ้งกันไปเลย อย่างเช่นต่างกัน สิบ ปี หก ปี หรือเขาอยู่แดนไกลเดทนะคะ สามารถเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ อาจจะเจอกันลักษณะตามแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะเอ่อ เดินทางประสานงานแล้วเจอกัน หรือเป็นการติดต่อทางอีเมลนะคะ หรือ dating application นะคะ แล้วเจอกันก็เป็นไปได้นะคะ คุณผู้ชายเนี่ยคุณอาจจะได้เจอผู้หญิงนะคะ ที่โปรไฟล์ดี Nine of Pentacles เนี่ยแสดงว่าโปรไฟล์ดี อาจจะหน้าที่การงานดี มีทรัพย์สินนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ตำแหน่ง ใกล้เคียงกับคุณคือตำแหน่งดีอะโปรไฟล์ดีแต่งตัวดีอะไรแบบนี้นะคะ เข้ามาในเกณฑ์ดวงชะตา ส่วนคุณผู้หญิงนะคะ คุณก็อาจจะเจอผู้ชายที่มีลักษณะเป็น Knight of Pentacles อายุใกล้เคียงกันนะคะ มองเรื่องฐานะมั่นคงเป็นหลัก อาจจะทำงานด้าน finance นะคะ ด้านการเงิน การลงทุน หรือว่าเป็นเป็นแบบ เป็นเป็นผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว แต่มองเรื่องการลงทุนเป็นหลัก มีร้านเป็นของตัวเอง มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ และเขาก็จะมีเหตุมีผลในการใช้ชีวิตคู่เช่นกัน คุยกันแล้วเนี่ยมันจะคลิกนะคะ แม่หมอมองว่าอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยเดทขึ้นใบแรกเนี่ยมันจบไปแล้วนะคะ ชาวราศีพฤษภ อะไรที่มันไม่ดีเราก็อย่าไปคิดถึงมันเนอะจากนี้ไป look forward don't look backward ไม่ต้องมองกลับไปข้างหลัง แม่หมอมองว่าคุณจะได้พบเจอคนที่ดีคนที่ใช่เข้ามาในเกณฑ์ดวงชะตาอย่างแน่นอน ขอให้โชคดีค่ะ